ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Kanok is Happy อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็สภาพห้องก็อาจจะรกหน่อยนะคะ อย่าไปถือสานะคะ ก็เอ่อวันนี้วันอาทิตย์เนาะ แล้วก็จะมาอัดคลิป เอ่อ Daily Vlog นั่นแหละ อันนี้ก็มาในชุดเอ่อธีมชุดนอนแบลๆนะคะ แกแบวมาก นั่นแหละก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสีผมที่เราทำมานะคะ ว่ามันเฟดมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าตั้งแต่ทำไปเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม ตุลานะคะ ก็เราจะมาอัปเดตกัน ก็คือยังไม่ได้สระผมนะคะ ผมมันก็เลยแบบมันแล้ว แต่วันนี้ด้วยความที่ว่าเราอ่ะอยู่บ้านเราก็เลยอาจจะแบบ ทำงานบ้านนิดหน่อย เมื่อเช้าก็ กวาดบ้านถูห้องไปแล้ว แล้วก็กำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำ ก็เลยจะมาอัดคลิปสักก่อนนะคะ ว่าสีผมเนี่ย ตอน ก่อนจะสระเนี่ยมันก็ยังเป็นสีนี้อยู่เนาะ เพราะว่า นี่ก็เข้าวันที่ห้าและที่เรายังไม่ได้สระผมนะคะ ตั้งแต่ทำสีอะนะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ครั้งแรกที่เราสระไปแล้วเนี่ย สีผมมันจะหลุดออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะ ในแค่ครั้งแรกนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อันนี้คือมันก็ยังเป็นสีแบบ สีเดิมอยู่นะ ยังไม่ได้อะไรมากมาย เพราะว่า ยังไม่ได้สระผมเลยนะคะ แต่สีผมก็ค่อนข้างโอเคนะ อืม เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังสระเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีนึงว่า สีผมจะออกมาเป็นแบบไหน จะเฟดมากน้อยไหม หรือว่ายังคงสภาพเดิมอยู่นะคะ ในการที่สระผมครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราขอไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคค่ะทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สระผมเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็จะมาไดร์ผมกันเนาะ แต่ว่าจากที่สังเกตเห็นเมื่อกี้ตอนอาบน้ำนะคะ ก็คือสีผมเนี่ยหลุดออกมาจากกับน้ำเนี่ยก็คือค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าสระผมครั้งแรกเนาะมันก็ยังมีสารเคมีอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยไอตัวยาสระผมที่เราใช้ก็เป็นของทางร้านที่เขาแนะนำมานะคะ แต่ว่ามันก็เป็นของ เหมือนเป็นเอ่อเป็นสูตรของของปีที่แล้วก็คือค่อนข้างเก่าแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยพอมารอบนี้เนี่ย ทางร้านอ่ะเขาก็แนะนำเป็นสูตรใหม่ที่เหมาะสำหรับผมทำสีโดยเฉพาะเลย แต่ทีนี้เนี่ยทางร้านของหมดนะคะ ก็เลยต้องรอสั่งเนาะ ทีนี้เราก็เลยต้องใช้ยาสระผมตัวเก่าของเขาที่ที่เป็นของสูตรของปีที่แล้วนะคะนำมาใช้ก่อน ซึ่งถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเค แต่ด้วยความที่ครีมนวดหมด เอ่อตัวทรีทเมนต์อะนะคะหมดก็เลยต้องใช้เป็นแบบสูตรทั่วไปก่อนเนาะ ผมค่อนข้างก็เลยที่จะ พันกันนิดหน่อยนะ ตอนตอนรวบขึ้นมาแบบเนี้ยคือผมค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็ ยังไงอะแบบมันพันกันอะทุกคนแล้วมันก็แบบไม่ค่อยลื่นนะคะเพราะว่าเราใช้ครีมนวดของสูตรที่มันไม่ได้บำรุงผมที่ทำสีนะคะแต่เดี๋ยวเราจะรอทางร้านเขาเนี่ยส่งมาให้นะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เอ่อ ตัวครีมนวดกับตัวแชมพูเนี่ยจะบำรุงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าว่าไอตัวถ้าตัวถ้าใช้ตัวนั้นแล้วเนี่ยผมจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาไดผมกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองหนีบลองอะไรดูนะคะว่าผมเนี่ยมันจะแบบพันกันมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วก็สภาพผมที่ทำทำไดแล้วทำหนีบผมแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ไดเมื่อกี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้น้ำมันกันนะคะเพราะว่าผมอะพันกันหนักมากเจ็บหนังหัวมากนะคะก็เลยเดี๋ยวต้องใช้น้ำมันเอ่อช่วยในการที่จะไดผมนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาทากันเนาะ คือผมแบบไม่ไหวทุกคนคือ คือผมแบบพันกันหนักมากคือเราทำสีผมแบบสีผมฉูดฉาดอย่างเงี้ยมันจะต้องบำรุง เยอะกว่าสีผมที่ไม่ฟอกนะคะคือหัวเบียร์ฟอกไปประมาณสามรอบนะคะทุกคนแล้วคือมันคันแบบยุบยิบมากแล้วก็แบบ เออมันจะต้องดูแลหนักมากอะเพราะว่าเราทำสีผมแบบค่อนข้างที่จะฉูดฉาดที่จะสีไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะเราก็เลยแบบเออนะต้องดูแลกันนิดนึงแต่ทุกครั้งที่บีไปทำสีใหม่อ่ะคือทางร้านอ่ะเขาจะชมนะว่าเราอ่ะดูแลผมดีจ้า ก็คือต่อให้เราแบบไปสระกับที่ร้านสระผมนะคะแต่ว่าในขณะที่เราไปสระนั้นอ่ะเราก็ให้ยาสระผมกับ ครีมนวดนะคะของของทางร้านที่ที่เขาแนะนำมาเราก็จะให้ทางร้านสระผมเนี่ยสระให้นะเราจะไม่เอาแบบยาสระผมทั่วไปมาสระนะคะเพราะว่าสีผมอ่ะมันจะเฟดเร็วมากทุกคนเนี่ยขนาดแบบ สระครั้งแรกอ่ะ สีก็เริ่มไปแล้วอ่ะสีมันเริ่มอ่อนแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าโคนอ่ะมันยังเข้มอยู่เนี่ยแต่ว่าปลายมันเริ่มแบบจางแล้วนะเพราะว่าสีผมมันก็หลุดไปเยอะนะคะเนี่ยสีด้านในเนี่ยเริ่มอ่อนแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาไดผมนะคะแล้วก็หนีบผมกันอีกทีนึงว่าสีมันจะออกมาประมาณไหนเนาะนะคะเดี๋ยวเราไปไดผมกัน โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการไดแล้วก็หนีบไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสระผมครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ทำสีห้าวันนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าสีผมที่หลุดไปเนี่ยก็ เอ่อรู้สึกว่ามันอ่อนลงนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้แย่นะคะ ก็โคนเนี่ยก็ยังเข้มอยู่นะคะ แล้วก็ปลายเนี่ยก็อ่อนลงมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าส่วนด้านในเนี่ยก็จะเฟดเร็วมากนะคะ สีสีม่วงนะคะ นี่ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือผมเบียร์มันเป็นผมหยักโศกใช่ไหมเวลาไดหรือหนีบอะมันจะไม่ค่อย ตรงทื่อสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าผมเราหยักโศกนะคะ มันก็จะมีความฟูอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ นั่นแหละทุกคนก็เราก็จะมารีวิวประมาณนี้นะคะว่า เอ่อ สระผมครั้งแรกของการทำสีไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะที่ โดยการที่ว่าเอ่อยังใช้ยาสระผมตัวเก่าของทางร้านอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะรอ เอ่อตัวสูตรใหม่ของทางร้านส่งมาให้นะคะ ว่าหลังจากที่ใช้ตัวใหม่ไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า เรื่อยๆไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองมา อัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ว่าสีผมเนี่ยมันจะเฟดไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอมาติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็รับชมกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์ เอ่อพูดคุยกันได้นะคะว่า เอ่อเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย